สวัสดีค่ะ พี่จิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอเค พี่จิอยากกินอันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยว 待ってね 待って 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 นะคะ รอก่อน รอก่อน วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ก็พอดีมีคุณลุงคุณป้ามีเพื่อนๆหลายคนคิดถึงพี่จิมากๆ อยากเห็นพี่จิแล้วก็อยากรู้ว่าไอเทมต่างๆที่ใช้กับพี่จิกินอะไรทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้นะคะ มาพูดกัน นี่ค่ะพี่จิเขาอยากกินเคี้ยวๆพี่จิรอก่อนรอก่อน ดูค่ะอยากกินมาก อะไรอ๋อน่ะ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 มาเตะก่อนมาเตะก่อน มาเตะ สวัสดี โอเค โอเค โอเคไปแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะเริ่มจากเวลาที่จะพาพี่จินะคะ ไปเดินซัมโปนะ ไปเดินซัมโปใช่ไหมคะ ก็จะใช้สายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกนะก็คือว่า ดูดิ ใช้นะคะ ใช้จนเก่าแล้ว มันเป็นสายเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถล็อกได้แบบนี้ ล็อกปุ๊บมันก็ดึงไม่ออกแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นที่คล้องของพี่จิ จิโร่ จิโร่ครับ มาพี่จิมา มานี่ค่ะ มา โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้เลย พี่จิก็จะเท่แบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมเออวะ พี่จิใครเนี่ย โอ้เท่จังเลย อันนี้ค่ะใส่อย่างนี้นะ แล้วก็เอาตัวนี้นี่ค่ะ เขาจะมีห่วงคล้องด้านหลัง พี่จีก็จะสบายนะคะ นี่สบายแล้วก็ไม่รัดคอนะคะ โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าฝนตก ฝนตกนะคะ มานี่มานี่พี่จิมานี่ก่อนมาเตะมาเตะนี่ค่ะ เสื้อคลุมฝนของพี่จิจะเป็นแบบนี้ พี่จิใส่หัวหน่อยค่ะ ใส่หัวหน่อยใส่โอ้ยโยเชื่อเชื่อเชื่อโยเชื่อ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 ใส่หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานี้ไปแบบนี้แล้วก็แปะปุ๊บ แปะปุ๊บแบบนี้นะคะ นี่พี่จิก็จะมีเสื้อฝนแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเอาตรงนี้ใส่ที่หางแบบนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ วันฝนตก วันฝนตกพี่จิก็จะไปแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะอ่ะแม่ถอดให้แม่ถอดให้นะ เดี๋ยวหนูร้อนนะลูกนะโอ้ยโอ้ยหนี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  <laughs> โอเค ก็จะเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ เวลาไปเดินช่วงกลางคืนก็จะมีไฟส่องกบค่ะ นี่ นะคะ ก็จะเป็นไฟแบบนี้แล้วมันก็เปิดตรงนี้เนี่ยค่ะ พอเปิดตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือถ้าไปเดินกลางคืนนะคะ มีไฟหลายอย่างหลายสีค่ะ โอเค แล้วก็จะต้องมีพกถุงไปด้วย ถุงที่เก็บอึ แล้วก็จะมีที่ตักอึของพี่จินะคะ แต่ส่วนมากไม่ได้ใช้เพราะพี่จิอ่ะเขาจะเข้าไปในป่า ถ้าไม่มีป่านี่พี่จิก็ไม่อึนะ แล้วก็จะต้องมีขวดน้ำไว้ เพราะว่าเวลาที่พี่จิเดินไปอาจจะไปฉี่ไปนู่นไปนั่น แล้วก็ต้องเอาน้ำอะค่ะราด เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาต้องเตรียมแบบนี้ ถ้าไม่เตรียมไปเดี๋ยวเราจะถูกมองว่าโอ๊ยคนนี้ไม่รักษาความสะอาดของส่วนรวมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องถือไปด้วย พอพี่จีฉี่ก็ต้องเอาน้ำราดที่เสาที่อะไรแบบนี้นะคะ โอเค พอไปเดินเสร็จแล้วกลับถึงบ้านก็จะล้างเท้าพี่จิด้วยน้ำมีก๊อกข้างนอกใช่ไหมคะ ก็ล้างเท้าให้สะอาดก่อน แล้วก็จะเช็ดด้วยผ้าอย่างนี้ค่ะ ผ้าเช็ดทำความสะอาดหมาแมวอย่างนี้นะคะ เช็ดที่เท้านะคะ แล้วก็มีผ้าแบบนี้คือที่จะต้องเช็ดทุกวันนะคะ ก็คือ เป็นผ้าสบู่ที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดขนของน้องหมาให้สะอาดแบบนี้นะคะโอเค พี่จีก็จะใช้ตัวนี้นะคะ พอสะอาดแล้วเราก็จะมีทำความสะอาดหู เหมือนเป็นผ้าเปียกอะค่ะ นี่เห็นไหมตามรูปเลยก็ใช้ห่อไว้ที่มือแล้วก็ใส่ไปในหูก็อย่างเงี้ยทำความสะอาดหูนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็นี่ก็คือแปรงนะคะ แปรงที่หวีขนของพี่จิ เพราะว่า1ปีขนพี่จินะคะ ก็จะตก2ครั้งนะคะ ขนร่วงนะคะ2ครั้ง เราก็จะแปรงแบบนี้นะคะ นี่ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ โอเค ต่อจากนั้น อันนี้ก็คือที่ทาเท้าพี่จิค่ะ เพราะว่าหมาที่อายุมากแล้วใต้ฝ่าเท้าก็จะแห้งนะคะ ถ้าไปเหยียบพื้นที่ร้อนๆนานๆเนี่ย เท้าก็จะเจ็บจะแห้งนะคะ อันเนี้ยก็คือ ทาฝ่าเท้าพี่จิค่ะ ทาฝ่าเท้าพี่จิให้ชุ่มชื่นนะคะ แล้วเวลาที่จะพาพี่จิไปเดินเนี่ย ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็คือจะพาไปเย็นๆเลยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิความร้อนของที่ถนนเนี่ยค่ะ แล้วก็อาหารของพี่จินะคะ พี่จิจะกินอาหารเม็ดตัวนี้ค่ะของ Royal นะคะ ตอนนี้พี่จิอายุ8ขวบแล้วก็จะกินเป็น8บวกแบบนี้นะคะ นี่ ที่พี่จิกินอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะผสมให้กับ อาหารแบบนี้นะคะที่เป็นกระป๋องนะพี่จิก็ชอบกินของยี่ห้อนี้ก็จะไปเลือกนะคะหลายๆรสชาตินะคะก็สลับ ปรับเปลี่ยนกันนะคะกับยี่ห้อนี้นะคะมันก็จะมีหลายรสชาตินะคะให้เลือกนะบางทีก็จะซื้ออกไก่มานะคะก็ต้มผสมให้พี่จิแล้วก็จะเป็นตับไก่บ้างนะคะโอเค จะไม่ให้กินอาหารที่มีรสชาตินะคะของพี่จิเพราะว่าไม่ดีนะคะทำให้เป็นโรคไตนะ เนี่ยค่ะแล้วส่วนตัวนี้ก็คือพี่จิจะชอบมากเป็นเคี้ยวๆนะคะให้หลังกินข้าวเป็นแบบว่าช่วยขัดฟันนะคะกินกัดเพื่อขัดฟันทำความสะอาด เนี่ยแหละค่ะก็คือแล้วจริงๆจะมีแปรงอีกนะแปรงที่แบบว่า เวลาเราอุ้มเวลาเล่นกับพี่จิพี่จิขนร่วงแล้วก็จะมีขนเนี่ยค่ะติดตามตัวติดตามอะไรเงี้ยเราก็จะต้องใช้แปรง เพื่อที่จะให้ขนออกนะคะแล้วก็จะมีลูกกลิ้งอีกตัวหนึ่งลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งไปที่เสื้อนะคะเป็นกระดาษกาวเนาะกลิ้ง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 ไปที่เสื้อแล้วก็ลอกทิ้งอันนั้นใช้ดี ที่ไทยก็มีขายด้วยนะคะแล้วก็เป็นด้ามยาวอย่างเงี้ยก็กลิ้งไปที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยเก็บขนเก็บผมได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็แหม่มแชร์ไว้ให้แล้วที่เพจนะ ราคา100 กว่าบาทค่ะใช้ดี เราจะได้มาแบบขนมงขนหมาจะได้ไม่ติดเสื้อนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะคะมาบอกแล้วเนาะพี่จีกินอะไรบ้างพี่จีใช้อะไรบ้างมี item อะไรบ้างนะคะแต่พี่จีตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ถ้าสมมติว่า อากาศค่อนข้างร้อนอะไรเงี้ยพี่จีเขาก็จะไม่เดินนะคะเขาจะต้องแบบอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยอากาศแบบเย็นสบายพี่จีเขาถึงจะเดินนะคะแล้วก็นิสัยของหมาชิบะเนี่ยรักสะอาดนะคะรักสะอาดมากแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็ชอบที่จะตะครุบสัตว์ที่เล็กกว่าเพราะฉะนั้นพี่จีเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบหมาพันธุ์เล็กหมาพันธุ์ชิวาว่าพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเดินมาเนี่ยเขาก็เตรียมหมอบเพื่อที่จะตะครุบเพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณนะคะของหมาป่าหมาจิ้งจอกเพราะพี่จิมีสายพันธุ์ของหมาจิ้งจอกนะคะ พี่จิเนี่ยชื่อสายพันธุ์ก็คือเป็นหมาชิบะนะคะเป็นหมาพันธุ์พื้นเมืองของญี่ปุ่นขนาดกลางน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ14กิโลนะคะนะถ้าน้ำหนักตัวเกิน14กิโลเนี่ยก็แสดงว่าอ้วนนะคะ แล้วขนเนี่ยปีหนึ่งก็จะตก2ครั้ง ขนร่วงค่ะ2ครั้งแล้วร่วงเยอะมากร่วงเยอะจริงๆถ้าไม่ถูถ้าไม่ทำความสะอาดนี่ไม่ได้เลยนะก็จะร่วงไปบนโน่นแอบ นอนฟังแม่อยู่ข้างหลัง นะคะ แล้วขี้กลัวขี้เจ็บค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาเจ็บขาอยู่เจ็บนิ้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปแหกทายาให้นี่ไม่ยอมนะ ห่วงเนื้อห่วงตัวเลยค่ะ เหมือนแบบแง่ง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 คือแบบว่าจะไม่ให้เรายุ่ง แล้วพี่จีเองเนี่ยจะขยงเห็บหมัดนะคะ คือหมัดเราไม่เคยเจอแต่เห็บอะเคยเจอ เพราะว่าเห็บอะมันจะมีอยู่แล้วตามหญ้าทั่วไปใช่ไหม เห็บอะมันจะเกาะอยู่บนยอดหญ้า พอมีอะไรที่สั่นสะเทือนปุ๊บมันก็จะเกาะมา พี่จีก็นานๆทีก็จะมีเห็บแดงเกาะมา แต่ว่าไม่ได้กัดถึงเนื้อนะคะ เพราะว่าพี่จีเนี่ย ใส่ยาหยอดที่ผิวหนังไว้นะคะ เห็บก็จะไม่กัดเนาะ แค่เดินแค่เข้าป่าไปออกมาก็จะเห็นแล้ว พอเราเห็นแล้วเราก็ปัดออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แต่ว่าจะไม่ได้มาเจอแบบว่าเห็บร่วงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่นะ พี่จีพอเห็นเห็บตัวเองพออะไรเงี้ยเขาขยงใหญ่เลยค่ะเขาเหมือนแบบ <laughs> บอกไม่ถูก เป็นหมาที่แบบว่ารักความสะอาดมากๆ แล้วก็ชอบอยู่สันโดษ ถ้าเขาอยากจะมาเล่นกับเรา ถ้าเขาอยากจะมาให้เรากอดเราหอมเดี๋ยวเขาจะมาเอง เป็นหมาที่เรียกไม่ค่อยมาค่ะ เรียกไม่ค่อยมานะ นอกจากจะใช้แบบว่าสายตาอันโหดอำมหิต หรือน้ำเสียงที่ค่อนข้างดังของแม่นะคะ ก็จะมาอะไรแบบนี้ค่ะ นะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันพอคร่าวๆนะคะ มีเพื่อนๆถามคนโอ้ยอยากเห็นคลิปพี่จีจังเลย อะไรยังไงวันนี้ทำให้แล้วนะคะนะ เดี๋ยววันหลังเขามาคุยกันใหม่นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะในคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ